กองทัพเรือเปิดโอกาสรับสมัครทหารกองประจำการผ่านระบบออนไลน์ ปีพุทธศักราช 2567 กองทัพเรือจึงขอเชิญชวนชายไทยผู้มีอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 20 ปีบริบูรณ์ และกองทัพเรือยังเปิดโอกาสให้ผู้ที่เคยผ่านการเกณฑ์ทหารไปแล้ว ที่ยังไม่ได้เข้าเป็นทหารกองประจำการ ซึ่งมีอายุระหว่าง 22 ปีถึง 29 ปีบริบูรณ์ สามารถสมัครใจร้องขอผ่านระบบออนไลน์ได้ครับ สวัสดีครับ ผมพลทหารธินกร สังกัดกองทัพเรือ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งครับ ผมชอบน้ำทะเล ผมชอบภูเขา ผมชอบเรือ และผมชอบเครื่องแต่งกายทหารเรือ ผมเลยอยากเป็นทหารเรือครับ ผมมีแรงบันดาลใจมาจากเพื่อนครับ เพื่อนผมเป็นทหาร2 ปีครับ เพื่อนผมจับได้ใบแดงมาครับ เพื่อนผมฝึกเสร็จนะครับ เพื่อนผมสมัครต่อได้เป็นข้าราชการทหารเรือครับ ผมเห็นเพื่อนผมประสบความสำเร็จในหน้าที่ราชการครับ ผมเลยอยากที่อยากจะเป็นทหารเรือครับ ผมอยากจะบอกว่าถ้าเราอยากเป็นทหารเราก็สมัครกันเข้ามาได้เลยครับ ซึ่งปีนี้ 2567 กองทัพเรือเปิดโอกาสรับสมัครทหารกองประจำการผ่านระบบออนไลน์ด้วยครับ สมัครกันเข้ามาเยอะนะครับ ยินดีต้อนรับครับ